เริ่มด้วยเสียงบรรยากาศที่เงียบสงัดของเกาะในยามค่ำคืน เสียงลมเบาและเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง กลุ่มเพื่อนสนิทของผม ซึ่งมีทั้งสจวตและแอร์โฮสเตสได้รวมตัวกันไปเที่ยวที่เกาะกูด เสียงของเรือแล่นและเสียงคลื่นแรงขึ้น เราพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กส่วนตัว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนกัมพูชา เสียงตุ๊กแกเริ่มร้องเป็นระยะ เมื่อเรามาถึงที่พัก มันดึกแล้วทุกคนเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางที่ยาวนาน จึงนอนพักอย่างรวดเร็ว แต่แล้ว ในยามดึกสงัด ผมตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเสียงพูดกัน แต่เป็นภาษาที่ผมฟังไม่เข้าใจ เหมือนภาษาเคมัน เสียงลมพัด และเสียงกระซิบชัดขึ้น ผมพยายามเงี่ยหูฟัง และมองไปยังหน้าต่าง ผมเห็นเงาของสามคน ชายหญิงและเด็กที่ผมเจอเมื่อตอนเย็น พวกเขาหันมองผมด้วยสายตาที่เย็นชา เสียงไม้เคาะผนังเคาะเคาะและเสียงเด็กวิ่ง เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในห้อง เขาถือไม้ท่อนหนึ่งในมือ วิ่งวนไปทั่วห้อง เคาะผนังและส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่ากลัว เสียงเพื่อนตื่นและร้องถาม เพื่อนเจียนตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงง ผมพยายามเรียกให้พ่อแม่ของเด็กนั่นเอาลูกออกไป แต่พวกเขายืนนิ่ง ไม่สนใจอะไรเลย เสียงไฟฟ้าคลิก และเสียงตะโกน ผมพยายามเปิดไฟ แต่ไฟไม่ติด ผมกดสวิตช์ซ้ำแข่งกับเสียงกรีดร้องของเด็กนั้น จนทนไม่ไหว ผมตะโกนลั่นว่า ไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ ป๊อป และไฟสว่าง ทันใดนั้น ไฟสว่างขึ้น แต่ภาพของเด็กนั้นหายไป ห้องทั้งห้องกลับเงียบสงบ เสียงลมเบาและเสียงฝีเท้าไกลกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ผมลงไปที่บริเวณที่เห็นพวกเขาเมื่อคืน และพบศาลเพียงตาที่ถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชายที่จมน้ำตายเมื่อหลายปีก่อน เสียงลมแรงขึ้นและเสียงขึ้น เรื่องนี้เป็นเพียงครั้งเดียวที่มีคนเห็นพวกเขาและพวกเขาก็ไม่เคยปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลย จบด้วยเสียงลมพัดแรงและเงียบลงเช้า